สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MarkBreaker เกมเมอร์กับเกม Seven Knights 2 นะครับ ในช่วงของการพรีวิวตัวละครอัปเดตใหม่วันนี้ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับไป๋เจียว ตัวละครที่มีเอฟเฟกต์สกิลเนี่ยสุดอลังการเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละครับ แต่ในส่วนของความสามารถนั้นจะอลังการเหมือนกับเอฟเฟกต์สกิลหรือไม่ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณร้านจูปิโกะช็อปครับ ร้านที่เปิดให้บริการเติมเกม Seven Knights 2 ไม่ว่าจะเป็นการเติม Ruby นะครับ เติมแพ็คต่างๆ หรือว่า skin เข้าใหม่ล่าสุดในราคาที่พิเศษมากๆเลยละครับสำหรับใครที่สนใจใช้บริการนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทั้ง สอง ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของ จูปิโกะช็อป หรือว่า Official Line at จูปิโกะ นะครับ สำหรับไป๋เจียวนั้นเป็นตัวละครในระดับกรอบแดงประเภทสมดุลครับ โดดเด่นตรงที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และการปั่นป่วนศัตรูเนี่ยได้อย่างดีเลยทีเดียวละครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับไป๋เจียวให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Ultimate Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Ultimate Skill นี้แล้วนะครับ ไป๋เจียวเนี่ยก็จะทำการอัญเชิญวงล้อเวทมนต์ขนาดใหญ่ ซึ่งจะคงอยู่เป็นระยะเวลานานถึง สิบ วินาทีด้วยกัน และหากมีศัตรูนะครับยืนอยู่ในวงล้อเวทมนต์นี้ก็จะได้รับความเสียหายในทุกๆ สอง วินาที อีกทั้งนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเหล่านั้นติดสถานะแปรปรวนได้อีกด้วยล่ะครับ มาต่อกันที่ Active Skill แรกของไป๋เจียวนะครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว ไป๋เจียวเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง โดยศัตรูที่ยืนอยู่ในระยะโจมตีเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายในทุกๆวินาที เป็นระยะเวลานานถึง สาม วินาทีด้วยกัน อีกทั้งนะครับก็ยังจะทำการรวบศัตรูมาไว้ที่บริเวณจุดศูนย์กลางของสกิลนี้อีกด้วยแหละครับ Active Skill ต่อมาครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว ไป๋เจียวเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายไปที่บริเวณด้านหน้า โดยศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตีทั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับความเสียหาย อีกทั้งก็ยังมีโอกาสที่จะล้มในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยเลยครับ สำหรับ Active Skill ที่ สาม นะครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว ไป๋เจียวเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับ โดยศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตีทั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับความเสียหาย อีกทั้งก็ยังมีโอกาสที่จะติดสถานะแปรปรวนอีกด้วย นอกจากนี้นะครับ หลังจากที่สกิลนี้ถูกใช้งานไปแล้ว ไป๋เจียวเนี่ยก็ยังจะได้รับโล่ที่ช่วยต้านทานความเสียหายในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยเลยครับ แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายนะครับ เป็น Passive Skill ที่มีความสามารถในการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติจากสกิลต่างๆของไป๋เจียวเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับก็ยังจะทำการมอบสถานะเข้าเป้านะครับตามสัดส่วนของพลังโจมตีของไป๋เจียวเนี่ยให้กับตัวไป๋เจียวเองอีกด้วยเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของไป๋เจียวไปกันแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของภาพรวมกันครับ โดยในส่วนของข้อดีนั้นนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าไป๋เจียวเนี่ยเป็นตัวละครในระดับกรอบแดงที่มีความสามารถค่อนข้างที่จะน่าสนใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการปั่นป่วนศัตรูนะครับ เพราะว่าในทุกสกิลการโจมตี ไม่ว่าจะเป็น Active Skill หรือว่า Ultimate Skill เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความสามารถในการปั่นป่วนศัตรูทั้งสิ้นนะครับ อยู่ที่ว่าการปั่นป่วนนั้นนะครับจะมีโอกาสในการที่จะติดศัตรูหรือไม่ เพราะว่าในบางสกิลนั้นไม่ได้มีโอกาสในการที่จะติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องมาลุ้นเพิ่มเติมกันอีกสักหน่อย นอกจากนี้นะครับไป๋เจียวเองเนี่ยก็ยังมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับ ที่ถึงแม้ว่าตัวเลข damage เนี่ยจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าสกิลที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเหล่านั้นจะมีระยะเวลาในการโจมตีที่ค่อนข้างนานครับ ทำให้ศัตรูที่ยืนอยู่ในระยะโจมตีเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง และอีกหนึ่งข้อดีของไป๋เจียวนะครับก็คือเมื่อเราทำการกดใช้งาน Active Skill ที่สามเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไป๋เจียวนั้นก็จะมีโล่นะครับที่ช่วยต้านทานความเสียหายถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็เพียงพอในการที่จะเอาตัวรอดใน arena ได้บ้างครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยครับ ถึงแม้ว่าไป๋เจียวเนี่ยจะดูเป็นตัวละครที่น่าจะพอเอาไปใช้งานใน arena ได้นะครับ แต่ด้วย cooldown ของ Active Skill ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะนานพอสมควร จึงอาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับบางทีม โดยเฉพาะทีม speed นั่นเองครับ เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของ damage ครับ อย่างที่บอกไปครับว่าตัวเลข damage ของไป๋เจียวเนี่ยไม่ค่อยรุนแรงมากนัก อาจจะเป็นเพราะว่าไป๋เจียวนั้นดูจะโดดเด่นไปที่เรื่องของการปั่นป่วนมากกว่า ดังนั้นนะครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยก็อาจจะหวังไม่ได้มากนัก ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือในปัจจุบันเนี่ยตัวละครในระดับกรอบแดงบวกเนี่ยค่อนข้างจะครอง meta arena อยู่พอสมควรครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะหยิบไป๋เจียวไปใช้งานเนี่ยจึงดูไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ นอกจากนี้นะครับการเอาไปใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon ต่างๆ หรือว่าการลงเนื้อเรื่องเนี่ยไป๋เจียวก็ไม่ค่อยมีบทบาทอีกด้วย ดังนั้นนะครับการได้ไป๋เจียวมาในช่วงเวลานี้เนี่ยก็อาจจะต้องดองคลังยาวๆกันเลยทีเดียวละครับ ทีนี้นะครับเราจะลองเอาตัวละครที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันมาลองเปรียบเทียบกันดูบ้างครับ นั่นก็คือจูจูนั่นเอง เป็นตัวละครที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเนี่ยได้ดีเหมือนกันนะครับ สามารถที่จะมอบสถานะแปรปรวนให้กับศัตรูได้เหมือนกัน อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างโล่นะครับที่ช่วยต้านทานความเสียหายในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยให้กับตัวเองได้เหมือนกันอีกด้วยครับ แต่สิ่งที่จูจูดูจะเหนือกว่าหน่อยนะครับก็คือการโจมตีปกติเนี่ยรวดเร็วกว่าครับ อีกทั้งนะครับก็ยังมีบาง Active Skill ครับที่สามารถที่จะการันตีว่าศัตรูเนี่ยจะติดสถานะแปรปรวนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างจากไป๋เจียวนะครับที่ skill ปั่นป่วนทั้งหมดเนี่ยไม่มีการันตีเลยว่าศัตรูจะมีโอกาสในการติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้นะครับจูจูเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการที่จะลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูออกไปอีกด้วยนะครับทำให้ในการเอาไปใช้งานใน arena เนี่ยก็ดูจะมีภาษีที่ดีกว่าหน่อยครับแต่สิ่งที่ไป๋เจียวนะครับดูจะเหนือกว่าจูจูเนี่ยก็คือในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับเห็นได้ชัดเลยครับว่า skill เนี่ยกว้างกว่าอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้นะครับถึงแม้ว่า skill จะกว้างแล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าตัว Ultimate Skill รวมไปถึง Active Skill บางอันเนี่ยก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายต่อได้ ถึงแม้ว่าจะไล่ skill ไปแล้วทำให้ศัตรูนะครับที่ยืนอยู่ในระยะโจมตีเนี่ยก็ยังคงจะได้รับความเสียหายอยู่นั่นเองครับสรุปนะครับสำหรับทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยก็ดูเป็นตัวละครที่มีความสามารถแล้วก็ลักษณะการใช้งานที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยครับอยู่ที่ว่าทีมของคุณเนี่ยขาดอะไรแล้วล่ะครับหากในทีมนะครับขาดตัวปั่นป่วนหรือว่าตัวลบ buff เนี่ยส่วนตัวมองว่าจูจูเนี่ยก็น่าจะหยิบไปใช้งานมากกว่าครับแต่หากใครนะครับที่ขาดตัว damage เป็นวงกว้างนะครับอยากจะปั่นป่วนศัตรูให้นานมากยิ่งขึ้นไป๋เจียวเนี่ยก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับถึงแม้ว่าไป๋เจียวเนี่ยจะดูเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากแค่ไหนนะครับแต่ก็ยังคงเอาไปใช้สู้กับตัวละครในระดับกรอบแดงบวกได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควร โดยเฉพาะการเอาไปใช้ใน arena ครับซึ่งหากใครนะครับที่มีงบเหลือๆเนี่ยจะเปิดมาสะสมไว้ก็ได้นะครับแต่หากใครที่มีงบค่อนข้างที่จะจำกัด ผมว่าดองตั๋วหรือว่าดองรูบี้เอาไว้ใช้เปิดตัวที่มีความสำคัญมากกว่านี้น่าจะดีกว่าครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Seven Knights 2 ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม MarkBreaker เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ